อร่อยมาก อาหารญี่ปุ่นวันนี้
ได้สุคนแหละมือ เมื่อแจมพ่อแม่ ลูกค้ามาเอาอะ ฮะเขาจะเอาไปลง YouTube มาม่าวันนี้ เร็ว
ลง YouTube นะ
เอาอีหลีผุ่นผุ่นสองคนผุ่น
มาแหม่เร็ว นี่การคือการแข่งขันกินมาม่า ประจำทีมงาน
ใครไม่กินเชย
สึนามิ ประจำบริษัทสึนามิ
ส่งส่งเข้าปาก นัวมาก
กินน้ำเบิดเลยเด้อ
ฮะ
เริ่มเบิดแล้ว
มันบางอันยังไม่มีตัว
เป็นระเบียบให้งาน
แซ่บบอมาม่า
จับอยู่
จะเอาไปลง YouTube <laughs> นี่ก็มาม่า
อาหารละ
อร่อยไหมพี่วีระอร่อยมาก
นานๆกินทีนึงอร่อย
ฮะนานๆที
โรงงานเราขาดมาม่าไม่ได้หรอก
อ๋อ
นี่ก็
มีแต่ถ้วยมาม่าเลยเนาะเดินไปเดินมาเนี่ย